ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่แท่นกล่าวรายงานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ดิฉันในนามคณะกรรมการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างโรงเรียนและชุมชนในการพัฒนาการเรียนการสอน ยุววิชาการภายใต้โครงการการจัดการเรียนรู้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยใช้ระบบไอคอร์ เป็นฐานเป็นการจัดการขยะของนครแม่สอดนะคะซึ่งโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติได้เป็นต้นแบบของการดำเนินไรนเรศวรและอื่นๆนะคะ สี่เพื่อให้เกิดนวัตกรรมผลผลิตนักเรียนในลักษณะโครงงานวิทยาศาสตร์และห้าร่วมการระหว่างโรงเรียนและชุมชนในการพัฒนาการเรียนการสอนยุววิชาการภายใต้โครงการการจัดการเรียนรู้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยใช้ระบบหลักนวัตบวรได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากมหาวิทยาลัยนเรศวรมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร สมาคมพัฒนาชุมชน
ในการโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู วิทยากรและก็นักเรียน ที่รักและเคารพ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญ เป็นการต่อยอด ในการพัฒนาการศึกษา วิชาเรียน ตามที่ท่านผอ.ไพเราะการจนสิทธิ์ให้ แนวทางและนโยบายของการจัดการ ในปัจจุบันด้วย จากความร่วมมือของหลายฝ่าย ทำให้การพัฒนาการศึกษาของแม่สอด มากพอสมควร จากการแข่งขันทักษะในเชิงวิชาการ และโดยเฉพาะคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมมือกัน ทำให้การพัฒนาการศึกษา ตลอดจนพัฒนาการจังหวัดตากของเราเอง เทศบาลนครแม่สอดโดยเฉพาะคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาท้องถิ่น ก็ให้ความสำคัญ โดยให้นโยบายการพัฒนาการศึกษาเป็นอันดับหนึ่ง เป็นกำลัง ในการต่อยอด ในการพัฒนาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเรา ในขณะนี้ เมืองแม่สอดโตขึ้นเป็นลำดับ ดังนั้นภาระที่เรา ในพื้นที่ของนครแม่สอด นักเรียนผู้ปกครองนะ ซึ่งเทศบาลนครแม่สอด ก็โดยเฉพาะคณะผู้บริหาร ก็คงจะให้ความสำคัญ และร่วมกันพัฒนา ได้อย่างต่อเนื่องและชัดเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นด้านบุคลากร อาคารสถานที่ โดยเฉพาะ โรงเรียน ซึ่งเรา ได้พยายามทำให้โรงเรียนมีความพร้อมในการ ตอบรับเด็กนักเรียน รวมทั้ง ในเรื่องของการพัฒนารองรับ โครงการสามทศวรรษในการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร
เมื่อสักจันบอลสักเมื่อไหร่สองสามปีมาแล้วเนาะนะครับสวทนร่วมไป นะครับว่าการบริหารจัดการขยะของนครแม่สอดเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร นะครับเข้าใจว่าน้องๆที่นั่งอยู่ที่นี่ก็คง คงพอจะทราบข้อมูลแล้วใช่ไหมครับว่า นครแม่สอดของเราเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องขยะมาความรู้ที่อยู่ในตำราเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเราเรียนอยู่เราเรียนได้อยู่แล้วทั้งในห้องเรียนทั้งบนอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ทักษะอย่างอื่นที่ไม่ได้อยู่ในตำรา นะครับยกตัวอย่างเช่นทักษะในการสื่อสาร
ชื่อ นะวันนี้นะครับผมเองก็จะมาให้ข้อมูล ที่ไปที่มาของโครงการตัวนี้นะครับว่าโครงการตัวนี้ มีที่ไปที่มายังไง นะฮะไม่ทราบว่าข้างหลังนี้เราเปิด เราเปิดโปรเจคเตอร์ได้ไหมครับ นะ ได้ไหมฮะ ข้างหลังนี้เปิดถ้าเปิดไม่ได้ผมอาจจะต้องลงไปข้างล่างนะเพราะต้องอ่านเหมือนกันนะครับที่ไปที่มาของโครงการนี้โครงการนี้ชื่อว่าโครงการโครงการนี้คือการเอาวิธีคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์มาใช้ในการแก้ปัญหาถิ่นผ่านตัวนักศึกษาผ่านตัวนักเรียนในการที่จะไปดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับโครงการ เดี๋ยวผมรอโปรเจคเตอร์หน่อยคุณ แป๊บนึงนะครับในการปรับที่น้องๆสามารถดื่มน้ำนะครับแล้วก็ เออดื่มน้ำแล้วก็ ที่จะนำเสนอนะครับครับเตรียมตัวได้เลยนะครับผม ครับ
สัปดาห์แรกเราพรมน้ำครับ พอถึงสัปดาห์ที่สามอ่ะเราไม่ต้องพรมน้ำละ สัปดาห์ที่สามเราไม่ต้องพรมน้ำปล่อยให้ดินมันแห้งเอง
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคน กลุ่มของพวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาลพละศึกษานี้ค่ะ นายสิทธิพงษ์แสนวิทย์ นางสาวจิรสกุลศรีเจริญปัญญาสุข และดิฉันนางสาวกวินธิดาจงจรูญกิจค่ะ โดยมีครูที่ปรึกษาคือคุณครูดวงดาวแพงคำฮักและคุณครูเอกภพกัญญารองค่ะ ค่ะสำหรับที่มาที่ใช้แล้วจากการทอดปาท่องโก๋นำมาทำให้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะโดยเราจะนำมาทำเป็นไบโอดีเซลและสบู่ค่ะ เพื่อเป็นการลดวงจรขยะต้นทางก่อนจะนำผลกระทบไปสู่สังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ ไบโอดีเซลจากน้ำมันที่ใช้แล้ว สาม เพื่อศึกษาวิธีการนำน้ำมันไบโอดีเซลไปใช้กับเครื่องยนต์จริง สี่ สมมติฐานการของการศึกษาของโครงงานนี้นะคะน้ำมันที่ใช้แล้วนั้นเราสามารถนำผลิตนำมาผลิตเป็นไบโอดีเซลและสบู่ได้ค่ะ สำหรับตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะคะตัวแปรต้นได้แก่เพื่อศึกษาวิธีการผลิตไบโอดีเซลและกลีเซอรีนจากน้ำมันที่ใช้แล้ว สอง เพื่อศึกษาวิธีการผลิตสบู่ก้อนและสบู่เหลวจากกระบวนการทำน้ำมันไบโอดีเซลจากน้ำมันที่ใช้แล้ว สาม เพื่อศึกษาวิธีการนำน้ำมันไบโอดีเซลไปใช้กับเครื่องยนต์จริง สี่ สำรวจความมันที่ใช้แล้วและได้ศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องตามลำดับนี้ค่ะ หนึ่ง ไบโอดีเซล สอง กลีเซอรีน สาม เอทานอล สี่ ปฏิกิริยาทรานเอสเทอริฟิเคชัน ห้า เมืองโดยมีสัดส่วนของสารเคมีที่เหมาะสมคือใช้เมทานอล สองร้อย มิลลิลิตร ใช้โซเดียมเงินการสร้างเครื่องต้มแบบค่ะ สาม คุณพัชรีเงินใบอ่อนศึกษาความเป็นไปได้ในการแยกชั้นระหว่างเอสเทอร์และกลีเซอรีน และหาสภาวะที่เหมาะสมในการกวนแยกแยกเอสเทอร์และกลีเซอรีนนะคะ ศึกษาประสิทธิภาพการแยกชั้นการกวน ที่ใช้แล้วขนาดหนึ่งลิตรจะใช้เม ขอไปค่ะจะใช้
เตาไฟฟ้า อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย สารเคมีและวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบได้แก่น้ำมันจากปาท่องโก๋ น้ำมันจากไก่ทอดครับ สารเคมีได้แก่ซานาคา โซเดียมไฮดรอกไซด์ เมทานอล และน้ำส้มสายชูครับผม ข้อแรกนะครับ ศึกษากระบวนการการผลิตไบโอดีเซล ตวงน้ำมันตวงน้ำมันอย่างละหนึ่งลิตร ชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศึกษาความพึงพอใจจากผู้ใช้สบู่ คณะครู นักเรียน ชุมชน ในการใช้สบู่และไบโอดีเซล จากที่เราทดลองดังภาพเลยครับผม
ผลการศึกษา หนึ่ง เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบแล้ว เราก็จะได้น้ำมันจากไก่ทอด น้ำมันจากปาท่องโก๋ สอง ศึกษาการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลนะคะ น้ำมันจากไก่ทอดมีสีเหลือง มีค่า พี เอช เจ็ดจุดสี่ ได้ปริมาณไบโอดีเซล แปดร้อยเก้าสิบหก และได้กลีเซอรีน สามร้อย ขออภัยค่ะ และได้กลีเซอรีน สามร้อยสี่สิบเก้า กรัมค่ะ ส่วนน้ำมันจากปาท่องโก๋นะคะ มีสีเหลืองทอง มีค่า พี เอช เจ็ดจุดสอง ได้ปริมาณไบโอดีเซลเสียงคล้ายไข่เจียว เสียงเครื่องยนต์ปกติ และระยะเวลาในการทำงานมากกว่า สอง ชั่วโมงค่ะ และนี่ก็เป็นภาพจากการที่เรานำเอาไบโอดีเซลนะคะไปใช้ค่ะ
เดี๋ยวกลับไปแก้ไขด้วยนะครับ นะครับ คืออย่างนี้จะจะบอกว่าวิธีวิธีในการทำ presentation หรือเตรียมเอกสารของเราก็แล้วแต่นะครับ คุณจะมีการตรวจทานหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว วิธีตรวจทานคือนอกจากเราตรวจทานเองแล้วในบางทีเวลาเราเรา พิมพ์เองทำเองเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเรามั่นใจว่าทุกอย่าง perfect ถูกไหมวิธีก็คือให้คนอื่นที่ไม่ไม่อยู่ในกลุ่มเราอะเอาไปอ่านเขาจะเห็นข้อบกพร่องของเราได้ง่ายกว่า นะครับจะช่วยเราได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องเรื่องสะกดคำผิดนิดหน่อยหัวข้อเนี่ยหัวข้อมันอาจจะไม่ค่อยสื่อเท่าไหร่ไบโอดีเซลและสบู่จากน้ำมันที่ใช้แล้ว นะครับถ้าเราขยายความให้มันคนอ่านแล้วเขาเข้าใจว่าเรากำลังจะทำอะไรเรา
สาวอรวรรณขัตติยะ และดิฉันนางสาวอนิชาทิ้งลงสู่แหล่งน้ำในลักษณะของน้ำเสียทำให้สิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ในน้ำไม่อาจดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้อีก อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อคุณภาพ การดื่มน้ำที่มีคลอรีนจะสัมพันธ์กับการเกิดโรคความดันโลหิตสูงและโรคโลหิตจางค่ะ ซึ่งการเกิดโรคความดันโลหิตจางนั้นก่อมะเร็งที่กระเพาะปัสสาวะและลำไส้ใหญ่อีกด้วยค่ะ และในส่วนของน้ำดื่มนั้นนะคะ อาจจะมีปน จึงได้จัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องการศึกษาประสิทธิภาพของพืชสมุนไพรในการลดเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการใช้สารคลอรีนซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็ง และเป็นการทำให้ระบบ
ทั้งสามแหล่งน้ำค่ะ ได้แก่หนึ่งน้ำทิ้งจากบ่อบำบัดน้ำเสียในเขตเทศบาลนครแม่สอดสองค่ะ น้ำประปาที่ทำการกรองแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่สารคลอรีนจากการประปาส่วนภูมิภาคแม่สอด และสามน้ำบ่อหรือน้ำบาดาลในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะสำหรับขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ พวกเราจะมีการประชุมวางแผนการจัดทำโครงงานและการทดลองค่ะ
ดาล สิบห้า โคโลนี น้ำประปาที่ผ่านการกรองแต่ว่าไม่ได้ใส่คลอรีน สิบ โคโลนีค่ะ และเมื่อนำน้ำทั้งสามแหล่งนะคะ มาทำการกรองด้วยพืชสมุนไพรทั้งห้าชนิดนะคะ ในน้ำทิ้งเราจะพบว่าเมื่อผ่านการกรองด้วยมะรุม จะมีค่าเฉลี่ยของจำนวนเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม โคโลนีค่ะ การบู สามจุดสอง โคโลนี
เรียนท่านคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนเทศบาลนครคีรีสังกัดเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากวันนี้นะครับพวกเราจะมานำเสนอโครงงานขยะที่มีชื่อว่าถังขยะสีสีดนตรีสีเสียง สมาชิกกลุ่มพวกเรามีดังนี้นะครับหนึ่งเด็กชายปฏิภาณขัตตา สองเด็กชายวชิรวิทย์เทระ และผมเด็กชายอัชราวุฒิสระแดง
และจะให้นักเรียนแกนนำนะครับ ไป ให้ความรู้กับน้องๆและเกี่ยวกับความหมายและ การคัดแยกขยะครับผม
ครับแม้ว่าจะต้องทิ้งให้ถูกถังถูกประเภทของขยะครับ ทั้งนี้จะทำให้โรงเรียนสะอาด และนักเรียนรู้สึกสนุกและได้รับความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะครับ อีกทั้งนำเราสามารถนำขยะรีไซเคิลไปทำเป็นชิ้นงานเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในต่อไป
มีเสียง
ก็ขั้นแรกนะครับเราต้องมีอุปกรณ์ที่สามารถบลูทูธกับ กับลำโพงได้ครับ ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆได้ครับ โดยที่จะต้องมีรุ่นพี่คอยประจำเครื่องครับ ก็เมื่อทิ้งขยะลงไปแล้วถูกประเภทของถังครับ รุ่นพี่จะเปิดเปิดเพลงดังขึ้นครับเพื่อบอกว่าน้องๆทิ้งขยะได้ถูกครับ
เหรอคนจะใส่รีไซเคิลเลยเปลี่ยนใจไปใส่ใส่ขยะเปียกดีกว่า เสียงน่าฟังกว่าดูเสียงขยะเปียกหน่อย เสียงเป็นยังไง
ก็ มันต้องบลูทูธครับเรา เราหาเราคิดเสียงเองก็ได้ครับ
อ๋อเหรอ
เราไป
ปัจจุบันปัญหาเรื่องขยะนับเป็นปัญหาที่สำคัญ ทั้งในระดับชุมชน และเทศบาลนครแม่สอด เนื่องจากมีจำนวนประชากรมากขึ้นทำให้ขยะ
ตามจินตนาการ และ สาม ปริมาณขยะในโรงเรียนลดลง
จากการศึกษาโครงงาน
ชัยครับ ครับและที่มาและความสำคัญของปัจจุบันของเราครับ ประเทศไทยเป็นเมืองของพระพุทธศาสนา และบทบาทของพระพุทธศาสนาได้มีมาอย่างต่อเนื่อง ถือได้ว่า ถือได้ว่าพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสังคมไทยครับ พระพุทธศาสนามีบทบาทในการกล่อมเกลาจิตใจ อบรมสั่งสอนให้คนในสังคมเป็นคนดี และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ ครับ ประเทศไทยประกอบด้วยสามสถาบันหลักครับ ก็คือสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ครับ ทั้ง
เรียนคณะกรรมการที่เคารพและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันนี้จะนำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องเก็บใบไม้เพื่อสิ่งแวดล้อม โดยมีสมาชิกประกอบด้วย นายธนุนันท์พนมวาด นางสาวจุฑารัตน์ และดิฉันนางสาวจตุรพรค่ะ
ค่ะที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะคะ เนื่องจากโรงเรียนของเรานะคะมีต้นไม้จำนวนมาก และเมื่อต้นไม้นะคะเกิดการผลัดใบนะคะ จะ บริเวณนั้นนะคะจะมีเศษไม้แห้งนะคะเป็นของโครงงานนี้นะคะ มีอยู่สามข้อค่ะหนึ่งนะคะเพื่อประดิษฐ์และพัฒนาเครื่องเก็บใบไม้ ที่สามารถใช้ได้จริงกับโครงกับใบไม้แห้งนะคะสองเพื่อวัดประสิทธิภาพในการเก็บ ระหว่างเครื่องเก็บใบไม้และไม้กวาดทางมะพร้าว
ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการศึกษานะคะ ประกอบด้วยกระดาษสีขาวที่ใช้แล้ว กระดาษ ทรายละเอียด พู่กัน กาว สีน้ำพลาสติก และสีอะคริลิกค่ะ
นะก็เขียนท่านท่านว่าคือการเอากระดาษมารีไซเคิลไปสร้างสิ่งประดิษฐ์นะว่างั้นเถอะนะทำนองนี้ก็พยายามเป็นอันนี้ให้ไปไปเป็นข้อคิดกันแล้วกันนะผมไม่มีเวลาที่จะมาช่วยปรุงแต่ง ไปเปิดในหน้าที่หนึ่งของบทที่หนึ่งในหน้าแรกเลยวัตถุประสงค์ของโครงงานเลยอ่ะตีเป็นคูปองหรือตีเป็นเงิน ตีเป็นเงินหรือตีเป็นคูปอง คูปองใครเป็นคนออก
จะมีเจ้าหน้าที่เป็นนักเรียน
นะดีมากนะแนวคิดแบบนี้จะดีจะดีจะดีนะ
คุณค่าของขยะประเภทนี้แล้ว ผลปรากฏว่าขยะประเภทนี้มีจำนวนลดลงจากเดิมคือ มีปริมาณ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง กิโลกรัมต่อสัปดาห์ หรือ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัมต่อเดือน
ของเหลือใช้ มีสมาชิกทั้งหมด สี่ คนดังนี้ หนึ่ง เด็กชายจิรวิน วสุ สอง เด็กหญิงใบเตย สาม เด็กหญิงจิรัชยามนุ และ สี่ ดิฉันเด็กหญิงสริทิพย์ ทิตาใส ที่มาและความสำคัญของ
ช้าๆลูกสาวจะได้บันทึกภาพทีละคนลูก ต่อไปการศึกษาประสิทธิภาพ ค่ะต่อไปเลยค่ะ แนวทางการปลูก ค่ะต่อไปเป็นโครงงานเครื่องเก็บใบไม้เพื่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะแล้วต่อด้วยโครงงานการสร้างสรรค์ศิลปะผ่านชิ้นงานประติมากรรมจากกระดาษค่ะ ของพี่เฉลิมพระเกียรตินะคะ ค่ะแล้วต่อด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์สร้างภาพจากขยะค่ะของโรงเรียนเทศบาลวัดชุมหกคีรี ค่ะแล้วตามด้วยโครงงานขวัญใจพี่ๆนะคะโครงงานถังขยะสี่สีดนตรีสี่เสียงนะคะ ถูกใจตบมือดังๆก็ได้ อ้าวแล้วใครมีความสามารถเอาน้องไปเรียนเฉลิมพระเกียรติได้เดี๋ยวให้รางวัล ค่ะต่อด้วยโครงการขยะมีมูลค่าแลกผักอินทรีย์นะคะของเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วเตรียมตัวเลยนะคะ เอาดอนแก้วประถมลุกขึ้นเลยดอนแก้วประถมขึ้นเลย ค่ะแล้วปิดท้ายด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์
กับน้องๆนะครับที่ มี ความตั้งใจนะครับในการที่ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นงานวิจัยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการสร้างสิ่งประดิษฐ์นะครับจากโจทย์เดียวกันเลยคือ เรื่องของการพยายามลดขยะในพื้นที่เทศบาลแม่สอดลงให้ได้นะครับ โดยอาศัยความรู้นะครับความตั้งอกตั้งใจที่เรามีอยู่ นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นต้นแบบนะครับเป็นต้นแบบและแน่นอนครับมันไม่หยุดแค่นี้ สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับอยากจะให้พวกเราน้องๆเนี่ยเอาสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับไป เล่าไปอธิบายเก็บเอาไปนั่งคิดนะครับแล้วก็ พยายามใช้ประสบการณ์ที่เราได้วันนี้นะครับให้เป็นประโยชน์นะครับ กับการเรียน และการใช้ชีวิตในอนาคตของเรานะครับเมื่อเช้าได้พูดไปแล้วเนาะวิชามีสามประเภท นะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้ทั้งสามวิชาเลยนะครับพยายามเอาไปรวบรวมแล้วก็ ใช้ประโยชน์ให้ได้นะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลนครแม่สอดนะครับท่านผอ.พิรมเป็นตัวแทนนั่งอยู่ตรงนี้นะครับขอขอบคุณ ท่านครูบาอาจารย์นะครับที่อยู่ที่ดูแลโรงเรียนเทศบาลนะครับทั้งห้าแห่งของเทศบาลนครแม่สอดนะครับที่ได้กรุณาเอื้อเฟื้อนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับ อาจารย์บอยนะครับจากมหาวิทยาลัยนเรศวรมาโดยตลอดนะครับจนโครงงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามสทน หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า งานนี้จะได้รับการสานต่อนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ยิ่งๆขึ้นไปนะครับเป้าหมายไม่ใช่อะไรหรอกครับเป้าหมายก็เพื่อ น้องๆนะครับที่จะเป็นอนาคตของเทศบาลต่อไปในอนาคตนะครับเราอยากเห็นสังคมที่น่าอยู่นะครับสังคมที่ สะอาดนะครับแล้วก็มีสุขอนามัยที่ดีนะครับก็จะก็จะมีผลต่อสุขภาพที่ดีของคนแม่สอดด้วยเช่นกัน นะครับ ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
นะครับ ต้องขอบพระคุณท่านจริงๆนะครับเวทีนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่ได้รับความกรุณาจากท่านนะครับ การจัดการศึกษา จะเห็นได้ว่า วันนี้การศึกษาของไทยมีปัญหานะครับมีการปฏิรูปคำว่าปฏิรูปการศึกษานี้เกิดขึ้น ทุกครั้งทุกปีทุกรัฐบาลไปนะครับมีรูปแบบการจัดการศึกษากรรมในวันนี้ที่ท่านอาจารย์ได้กรุณามาเนี่ยมันสเต็มอยู่แล้วนะครับมันเกี่ยวข้องกันอยู่แล้ว ก็ เทศบาลนครแม่สอดเองในฐานะที่ผมดูแลเรื่องการศึกษาทั้งหมดอยู่นะครับก็ ยืนยันนะครับกับท่านว่าเราจะทำต่อไปจริงๆแล้วเราทำอยู่แล้วและมีชิ้นงานมากกว่านี้ด้วยนะครับที่มีอยู่แต่บังเอิญว่า ชิ้นงานที่คุณครูได้สอนและนักเรียนได้ทำไปเนี่ยไม่ได้สรุปออกเป็นเป็นรูปเล่มแบบนี้ นะครับมีเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคุณครูฝากลูกๆทั้งหลายที่ทำงานไปแล้วเนี่ยนะครับ การเรียนต่อไปของหนูโดยเฉพาะยิ่ง
ในนามของโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีต้องขอกราบขอบพระคุณคณะวิทยากรทุกท่านนะคะ ท่านถามว่า จะจบลงไหมจะมีต่อเนื่องไหมตอบท่านเลยค่ะทุกอย่างที่นำเสนอเราจะต่อยอด นะคะเพราะเราเชื่อว่าใน ในเอกลักษณ์นะคะในสิ่งที่เราแสวงหามา